ครับระหว่างที่เราหมักไก่นะครับ คุณแม่ก็จะมาทำ น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มข้าวหมกไก่ของเรา เดี๋ยวจะเอากระเทียมครับ ตำกับพริกครับ ตำกระเทียมนะครับ เดี๋ยวเราพริกเราจะใช้ พริกชี้ฟ้านะครับ ผสมกับพริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะครับ จะได้เพิ่มรสชาติความเผ็ด เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกลงไปตำเลยครับ ตำกับกระเทียมให้ละเอียดนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเอา ใส่หม้อนี้ครับ เพื่อที่จะไปเคี่ยวกับน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ ตักขึ้นมาเลยครับ นะครับ เราก็ใส่เกลือลงไปหน่อยครับ สัก1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายนะครับ เศษ3/4ถ้วยครับ
น้ำส้มทั้งสีด้วย
น้ำส้มสายชูก็ประมาณเศษ3/4ถ้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเคี่ยวกันครับ นะครับ น้ำจิ้มก็ง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวเราตั้งไฟเคี่ยวให้เขาเดือดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับน้ำจิ้มข้าวหมกไก่ ลองไปทำดูได้นะครับ นี่ครับ เดือดเรียบร้อยแล้วครับ น่าทานมากครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้มข้าวหมกไก่นะครับ ใครสนใจสูตรนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ